สวัสดีครับเอ่อ Android Auto Thailand นะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวจอตรงรุ่นนะครับ พร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาของ HONDA CITY สองพันสิบแปด นะครับ มาดูส่วนของระบบ สามหกศูนย์ ก่อนนะครับวันนี้จะติดกล้องไป สี่ ตัวฮะ หน้าหลังซ้ายขวา เราสามารถดูภาพได้เลยกดตรงนี้ฮะ นี่ครับ ภาพที่เรา calibrate แบบสมบูรณ์ที่สุดนะฮะ เราใช้ส่วนของระบบเลเซอร์ในการ calibrate ทำให้ได้จุดศูนย์กลางที่สมดุลมากที่สุดนะครับ เราสามารถเห็นสี่เหลี่ยมสี่ สี่ผืนตรงนี้จะเป็นผ้านะฮะในการ calibrate ถ้าเกิดเรา เปิดไฟเลี้ยวซ้ายปึ๊บภาพจะตัดไปทางซ้ายทันทีนะครับ ถ้าเกิดตัดไปทางขวาก็ตัดไปทางขวาทันทีนะครับ ถ้าเกิดเราใส่เกียร์ถอย กดถอยหลังนะฮะภาพก็ตัดมาพอดีเลยเห็นไหมเส้นจะพอดีเลย นะฮะแล้วถ้าเกิดเราเดินหน้าเราก็สามารถเห็นเวลาจะจอดด้านหน้าก็สามารถเห็นได้ ผมจะลองถอยให้ดูนะฮะ เราสามารถเห็นเลยว่ารถมันเลื่อนแบบนี้นะครับ เราสามารถจอดได้ชิดมากนะครับ เพราะว่า เรา calibrate มาได้พอดีมาก เนี่ยมันอยู่ใกล้ถังขยะมาก นะครับ ประมาณนี้ ส่วนระบบอื่นๆนะฮะเราสามารถใช้ส่วนของ Google Map ได้ YouTube เราจะลงเป็นส่วนของ YouTube Premium นะครับ ไม่มีโฆษณาให้ลูกค้าใช้นะครับ ตรงนี้เราลงให้ฟรีเลย นะครับนี่เข้ามาตรงนี้ก็สามารถใช้ฟังก์ชันได้เลย นี่ เสียงดีมากนะครับ ตัวนี้ ความละเอียดสามารถปรับตอนนี้ ตอนนี้ทาง YouTube อัปเดตให้เราสามารถปรับได้ถึง Full เอช ดี แล้วนะฮะ นะฮะสูงสุดถึง Full เอช ดี แล้วนะครับ ตัวนี้เห็นไหม ลองจอเรารองรับเลยนะครับ แล้วก็จะใช้ในส่วนของตัว เอ่อ Google Map ได้นะฮะ Google Map สามารถแบ่งสองหน้าจอได้เลย นะฮะกดตรงนี้ แล้วก็เลือกแอปที่เราต้องการนะเราสมมติเราจะเลือกเป็น YouTube ก็คือฝั่งหนึ่งเป็นนำทาง ฝั่งหนึ่งเป็น ดู Entertainment ของเราก็ได้นะครับผม นี่เราก็เพลย์ให้ดูกัน ประมาณนี้จะกดกดให้เป็นจอเดียวกดตรงนี้นะครับ โอเค มาดูส่วนของแอปอื่นๆกันบ้างนะครับ ตัวนี้control พวงมาลัยสามารถใช้งานได้นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ นะฮะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะครับ เอฟ เอ็ม ใช้ได้นะครับเปิดให้ดู
ประมาณไร่กับเท่าไหร่สองงานเองนะฮะ
เอฟเอ็มก็เพิ่มเสียงลดเสียงนี้ได้
ครับ
แล้วเราก็เลือกคลื่นจากตรงนี้ได้เลย นะครับ แล้วแต่เรา ส่วนด้านหน้าก็จะมีในส่วนของตัว ตัวสามหกศูนย์เราสามารถ record ภาพได้นะครับ มันจะมี ยู เอส บี ช่างเขาจะเดินสายมาให้ในนี้สองเส้น ถ้าเราใส่ memory ไปในนี้มันจะสามารถ record ส่วนของภาพได้ด้วยนะฮะสี่มุมเลย นะครับ แล้วก็จะสามารถต่อบลูทูธได้เชื่อมส่วนของเพลงเข้ามาได้นะครับ รับโทรศัพท์ จะมีในส่วนของตัวแอปต่างๆฮะ เอ เอส พี สามารถใช้งานได้ แล้วก็ NEtfilx สามารถใช้งานได้ฮะลงทะเบียนเสียเดือนละเก้าสิบเก้าบาท นะครับผมมีส่วนของสั่งงานด้วยเสียงฮะสามารถใช้งานได้ แล้วก็ ส่วนของ Play Store สามารถโหลดแอปได้ตามปกติเลยนะครับ ผมก็ครบทั้งทุกฟังก์ชันเลยนะครับเพื่อใช้ใครใช้ส่วนของ HONDA CITY ตั้งแต่ปี สิบสี่ ถึง สิบเก้า สามารถติดจอรุ่นนี้ได้เลยนะครับ ก็วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมช่วยกันกด Subscribe ด้วยครับผมวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ